ถ้าเขาเป็นเอ็นจีโอ
โอเคตอนนี้ก็นักดนตรีก็พร้อมแล้ว
เขาทำงานเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่
นะคะเดี๋ยวเรามาฟังดนตรีเพราะๆจากน้องเทมบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเทมบุรีด้วยค่ะ
ทำงานเยาวชนนั่นแหละ จริงๆแล้วก็เป็นสายงานเดียวกันแต่ว่าเป็นคนทำงาน
สวัสดีครับ
คนทำงาน เอ็น จี โอ อะนะครับ
สวัสดี Amnesty Thailand ด้วยนะครับทุกคนชื่อเคน
แล้ว วันหนึ่งอ่ะผมไปเจอเขาที่ Voice ที
ก็วันนี้มาอยู่กันยาวๆหน่อย
วี เขาเดินมาทักทายเลย แล้วก็
เพลงแรกนะครับ
จริงๆเราเคยเห็นเขาแหละแบบห่างๆแต่ไม่เคยได้คุยกันทีเขาก็เดินมาแนะนำตัว
ขอร้องให้พี่ต้านะครับแล้วก็ทุกคนใน Amnesty เลย
เราก็นั่งกันอยู่ตอนนั้นพอดีผมว่างอยู่เขาก็นั่งคุย แล้วก็นั่ง
อยากกลับคืนคำเมื่อที่ยังสัญญา
นั่ง นั่งคุยกันเรื่องว่า วงการคนทำงานพัฒนาในเมืองไทยอ่ะมันแบ่งเป็นสองสองสองสายสองข้าง
อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแม้เปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงและอย่าหลงไปเชื่อใจ
เหมือนกับสังคมทั่วไป แล้วเขาก็อยู่ในฝ่ายเขาเรียกว่าสายสายอยู่อยู่ในฝั่งฝั่งเสื้อแดง
เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครต่างกัน
แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนั้นคนที่ยืนอยู่ฝั่งเสื้อแดงนี่
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง
ที่เป็น เอ็นจีโอนี่ลำบากมากนะมันโดนกดดันมาก
เปิดฉากก็ลองให้ไฟฟองและสร้างสรรค์
นั่นแหละก็เหมือนว่ามันมานั่งบทให้ฟัง
เมื่อดอกไม้